ดวงตกดวงไม่ดีต้องไปลอดมีดยักษ์ใหญ่จากนารายณ์ที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ศรัทธาสายมูพาคุณผู้ชมที่มีความเชื่อความศรัทธาไปกันที่วัดหนองโพ ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อไปพบกับมีดหมอจากนารายณ์มีดหมอทำตามตำรับต้นแบบของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นมีดยักษ์เล่มใหญ่ ลงวิชาอาคมไว้อย่างครบถ้วนจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีการทำพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่และมีครูบาอาจารย์ต่างๆมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งนั้นสำหรับใครที่ดวงไม่ดีนะครับดวงตกมีอุปสรรคในชีวิต สามารถที่จะทำการเดินลอดภายใต้มีดหมอจากนารายณ์เล่มนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นมีดเล่มครูจะช่วยขจัดอุปสรรคตัดอุปสรรคออกไปนะครับแก้ดวงตกได้ด้วยใครเชื่อใครศรัทธานะครับไปแก้ดวงตกกันได้ที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ